สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มา แนะนำคลิปดีๆอีกหนึ่งคลิปนะครับ เกี่ยวกับกล้องวงจรปิด V380 Pro นะครับนี่นะครับ V380 Pro เนี่ยนะตัวนี้นะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับ มีข้อสงสัย หลายหลายข้อด้วยกันนะครับ ผมก็มาทำทยอยทำคลิปแก้ไขปัญหาให้กับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยมีข้อสงสัยก็คือว่าเราจะทำการรีเซ็ต ตัวกล้องได้อย่างไรนะครับ ในกรณีที่เกิดปัญหา มันมีหลากหลายปัญหานะครับ ซึ่งเราก็จะไม่ไปเดาแล้วครับว่ากล้องเนี่ย มันเกิดปัญหาอะไร วิธีแก้ก็คือว่าเริ่มต้นติดตั้งกันใหม่ดีกว่านะครับ เราไม่ต้องไปเดาแล้วว่า ปัญหาเกิดจากอะไรกล้องมีปัญหาแอปมีปัญหา ในกรณีที่จะมีการเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตที่บ้านนะครับ บางคนใช้เน็ต เจ้าใดเจ้าหนึ่งอยู่แล้วเกิดจู่ๆอยากจะเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะครับ แล้วก็กล้องเนี่ย มันไปตั้งค่าติดตั้งเชื่อมต่อกับ Wi-Fi เดิมอยู่ นะครับ สมมุติว่าเชื่อมต่อกับ ซิมสีส้มนะครับสีแดงนะครับสีแดงสีแดงสีส้มเนี่ยเกิดจะมาเปลี่ยนเป็น ค่ายสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราจะทำยังไงนะครับ ก็มีวิธีหนึ่งนะก็คือมาทำการรีเซ็ตกล้องนะครับ จะมีการรีเซ็ตกล้องอยู่ 2 ขั้นตอนใหญ่ๆนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือไม่รู้เรื่องอะไรเลย อาจจะเป็นกล้องเคยติดตั้งไปนานแล้วนะครับ หรืออาจจะ ทำการเซตค่าแล้วมันยังทำงานไม่ได้ แล้วเราไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง แล้วก็มารีเซ็ตด้วยขั้นตอนนี้นะครับ ก็คือรีเซ็ตแบบว่า ใช้อุปกรณ์นะครับที่แถมมากับตัวกล้องนะครับ ในถุงตัวนี้นะครับ ในถุงพุกเนี่ยจะมีเข็มนี่นะครับ เข็มตัวนี้นะครับ แถมมาด้วยนะครับ อันนี้อย่าทำหายนะครับ แต่ถ้าทำหายแล้วก็หาไม้จิ้มฟันหรือว่าคลิปหนีบกระดาษก็ได้นะครับ เอา มาใช้งานนะครับ สิ่งสำคัญที่เพื่อนๆจะต้องรู้ก็คือว่า กล้องเนี่ยนะครับ ในการรีเซ็ตกล้องจะต้องทำการเสียบปลั๊กนะครับนี่นะครับ เปิดเสียบปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ กล้องเนี่ย ถ้าไม่มีไฟเลี้ยง มันรีเซ็ตไม่ได้นะครับ ต้องทำการเสียบปลั๊ก ป้อน ไฟให้กับตัวกล้องให้เรียบร้อย สังเกตว่า เราต้องเช็คด้วยนะครับว่ามีการเสียบปลั๊ก ให้ตัวกล้องให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้อันนี้ผม ทำการเสียบไว้พักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีเซ็ตกันนะครับ วิธีการรีเซ็ตนะครับ ตำแหน่งรีเซ็ตมันจะมีอยู่ 2 ที่หลักๆนะครับตำแหน่งแรกก็คือ อาจจะอยู่ด้าน หลังกล้องใต้ช่อง ติดกับไอตัวเสียบป้อนไฟให้กับตัวกล้องนี่นะครับ หรือว่าอยู่ใต้ เสาอากาศนะครับอยู่ใต้เสาอากาศ Wi-Fi อยู่แถวๆเนี้ย ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆจะมีแง่งยื่นออกมา เราก็แค่กดย้ำลงไปนะครับ แต่อันนี้มันเป็นกล้องรุ่นใหม่แล้ว โดยมากแล้วที่เราซื้อมาณปัจจุบันนี้นะครับ อาจจะไม่เกินปีนึงเนี่ย จะเป็น กล้องรุ่นใหม่ที่ไม่มี เดือยสำหรับกดรีเซ็ตอยู่ด้านหลังแล้วนะครับ จะมาอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ บางคนก็มาอยู่ด้านใต้นะครับ แบบนี้ เนี่ยสังเกตว่าอันนี้เป็นกล้องรุ่นใหม่จะไม่มี รูรีเซ็ตอยู่ด้านใต้นะครับ แล้วรูรีเซ็ตหลักๆอยู่ที่ไหนล่ะ ถ้าเป็นกล้องรุ่นใหม่อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อยู่ใต้เลนส์กล้องครับ อยู่ใกล้ๆช่องใส่ Memory Card นะครับ นี่เห็นไหมครับคำว่า Reset เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนี่ครับ ปุ่ม Reset เนี่ยครับ ซึ่งมันจะต้องใช้ เข็มจิ้มลงไปที่รูตรงนี้นี่รูตรงนี้นะครับ บางรุ่นก็ใช้มือกดได้ แต่ถ้าเป็นรุ่นแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือให้เราเอาเข็มจิ้ม เวลาจิ้มก็จิ้มลงไปให้โดน ตัวปุ่มมันนะครับ ให้เราควานดูก่อนนะครับ ถ้าเราเจอปุ่มแล้วนะครับ บางคนก็ไปจิ้มไม่ถูกนะครับ จิ้มแล้วก็ควานดูนิดนึงว่ามันมีอะไรสะดุดตัวเข็มไหม ถ้าสะดุดตัวเข็มเราลองจิ้มลงไป มันจะเหมือนกับมี อะไรยุบลงไป แล้วให้กดค้างไว้
การรีเซ็ตเสร็จสิ้นเครื่องกำลังรีสตาร์ท
เนี่ยครับ อันนี้หลายคนไม่รู้ขั้นตอนตรงนี้นะครับ ให้เราควานหา แล้วก็ลองกดดู ถ้ามันมีการกดแล้วก็เหมือนมีเหมือนปุ่มที่มันยุบลงไป
ระบบกล้องกำลังเริ่มต้นกรุณารอสักครู่
ถ้ามันมี ปุ่มยุบลงไปเนี่ยแสดงว่าเรากดถูกแล้ว แล้วกดย้ำทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง
สแกน QR Code บนกล้องและรอการเชื่อมต่อ
เนี่ยครับ นี่เลยนะครับ นี่คือขั้นตอนการรีเซ็ตแบบมาตรฐานเลยนะครับ ตัวกล้องหลายๆตัวในลักษณะแบบนี้จะใช้วิธีนี้แทบทุก ตัวเลยนะครับ ไปหาเถอะครับว่ามันปุ่มรูรีเซ็ตมันอยู่ตรงไหนอาจจะอยู่ใต้เลนส์กล้องนะครับ อาจจะอยู่ใต้ฐานของตัวกล้อง หรืออาจจะอยู่ด้านหลัง นะครับ อาจจะอยู่ด้านหลังของตัวกล้อง มีเดือยมีอะไรนะครับ ให้พวกเราสังเกตรอบๆตัวให้ดี หรือ กล้องทุกตัวก็จะมีคู่มือเนี่ยครับ อาจจะมีคู่มือมานี่ครับ เราก็ลองเปิดคู่มือเขาดูซิว่าปุ่มรีเซ็ตอะไรมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับเนี่ย เขาจะแจ้งนะครับว่าอะไรอยู่ตรงไหน แต่บาง คู่มือบางอันมันก็ไม่ตรงครับ มันทำมา ไว้อย่างนั้นแหละนะครับ คู่มือก็ไม่ตรงกับตัวกล้องนะครับเดี๋ยวเรามาลองรีเซ็ตอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมทำตกไปไม่เป็นไรนะครับ เงยตัวกล้องขึ้นมานะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับปลั๊กต้องเสียบให้เรียบร้อยนะครับ นี่ แล้วก็เอาเข็มมานะครับ โฟกัสนิดนึงเอาเข็มมานะครับ จิ้มลงไปที่รูรีเซ็ตนะครับ ควานลงไปนิดนึงนะครับ ให้มันโดนปุ่มนะครับ แล้วก็กดย้ำลงไป
การรีเซ็ตเสร็จสิ้นกล้องกำลังรีสตาร์ท
นี่ อันนี้ก็อยู่ที่ความชำนาญหรือว่าการสัมผัสนะครับของเจ้าของกล้องแหละนะครับ อันนี้
ระบบกล้องกำลังเริ่มต้นกรุณารอสักครู่
เข็มนี้ก็อย่าให้หายนะครับ เก็บไว้ดีๆ
กรุณาสแกน QR code บนกล้องและรอการเชื่อมต่อ
นี่ครับ เนี่ยรีเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนการรีเซ็ตมีประมาณนี้ อันนี้คือวิธีแรก วิธีที่1นะครับ ย้ำนะครับ วิธีที่1เดี๋ยวจะ ต่อจากคลิปนี้จะเป็นวิธีที่2วิธีที่2เนี่ยจะรีเซ็ตในแอปละนะครับ แต่กล้องนี้ต้องทำงานได้อยู่นะครับ กล้องนี้ต้องทำงานได้อยู่ เช่นเราจะรีเซ็ตเพื่อที่จะเอาไปติดที่อื่นละ เราขี้เกียจเอามาจิ้มเมื่อกี้ แล้วก็ไอตัวเข็มนี่หายอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเรายังใช้งานกล้องได้อยู่ปกติ เราจะไปรีเซ็ตกล้องภายในแอปเอา นะนี่คือขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่1กล้องแทบทุกตัวคือจะใช้วิธีการรีเซ็ตแบบนี้ เดี๋ยวผม จะติดตั้งแอปให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองรีเซ็ตในแอปกันนะครับ